ชื่อวุฒิไกรครับอ่าผมทำทั่วไปทำทั่วเลยก็คือรับเหมา พวก วิทยุสื่อสารไอ้กล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยครับผมเป็นผู้จัดการ วันนี้มาซื้อแม่แรงยกรถอะ ที่ว่าเคลื่อนย้ายรถเพราะว่าผมไปทำ ที่หัวลำโพงแล้วคือรถจอดที่ลาน แล้วเขาใส่เบรกมือไว้ เราไม่สามารถที่ว่าจะให้น้องมันทำงานพื้นที่นั้นได้ก็เลยต้องมาซื้ออุปกรณ์เพราะว่าช่วงที่รถจอดอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่เราต้องกีดถนน อ่าเราก็ต้องย้ายรถพวกเนี้ยที่เขาจอดที่จริงอ่ะเราให้ทางเราพอกั้นแล้วแหละแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าเขาจัดงานพอจัดงานว่ารถเขา เขาก็ยังไปจอดอยู่อ่ะไอ้พื้นที่กั้นเขาเอาเชือกอะไรออกหมดเลยทีนี้เราก็ต้องหาวิธีเราเองนี่แหละก็ต้องมาหาเครื่องมือที่ว่าให้เราทำงานต่อได้โดยที่ว่าไม่กระทบกับลูกค้าที่เขาใช้บริการที่นั่น อ่าผมดูในในในเน็ต search Google เอา ดูเมื่อคืน แล้วพิมพ์ว่า อุปกรณ์เคลื่อนย้ายรถ อ่าแล้วมาเจอร้านเจอร้านนี่แหละแล้วก็เข้าใน Facebook แล้วก็โทรมีเบอร์อยู่แล้วก็โทรมาถามเมื่อเช้า โทรถามของเมื่อเช้าอ่าน้องก็บอกว่าอ่าโอเคมีมีของเข้ามาดูได้เลย ผมก็บอกอีกไม่ไม่เกินชั่วโมงนึงผมก็มาผมก็ผมอยู่มีนบุรีก็เลยขับรถมามาดูมานี่เลย
อย่าลืมกดไลค์ Facebook Page กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าและการบริการใหม่ๆจากร้านไทยจราจรนะคะ